สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องแจ๊บนะครับ
สวัสดี
เชิญน้องแจ๊บมาเป็นกรณีพิเศษร้อนๆนะครับ จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีการประกาศผลสอบกสพทนะครับ แจ๊บเนี่ยที่วันนี้เชิญมาเพราะว่าแจ๊บเป็นที่หนึ่งของหมอ
ครับ
นะของกสพทเลย แจ๊บได้เท่าไหร่นะครับที่หนึ่งหมอ
ได้แปดสิบแปดจุดสามหกเจ็ดครับ
พอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เลยอยากจะช่วยมาแนะนำน้องๆแนะนำคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะได้ที่หนึ่งหมอมายืนที่จุดนี้เนี่ยเรามีเคล็ดลับอะไรบ้าง
ได้ อืม
ซึ่งพี่สโคปคำถามให้มันกระชับแล้วกันนะ ก็คือเคล็ดลับสามข้อสั้นๆที่เราพอจะนึกได้จะมีอะไรบ้างเนาะ
โอเค อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าปลายทางเราคืออะไรอืม
หาปลายทางให้เจอ
หาปลายทางให้เจออย่างที่สองก็คือ
อืม
กำหนดทางให้ถูก
กำหนดทางให้ถูก
ครับและอย่างที่สามก็คือทำมันครับ
เอ่อมันก็น่าจะแปลว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ม สี่
ใช่ตอนแรกก็คือมสี่
เป็นไงบ้างนะ
เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากเป็นอย่างพี่พี่ก็อยากเป็นหมอใช่ไหมครับก็รู้ตั้งแต่ม สี่ว่าอยากเป็นหมอเออเราก็รู้ว่าต้องสอบเก้าวิชานะต้องสอบความถนัดนะอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเอ้ยแนวเนี้ยแนวเก้าวิชานะแนวความถนัดนะเออข้อสอบมันประมาณนี้นะเอาข้อสอบมาดูก่อน
มาดูตั้งแต่ม สี่ เลยเหรอ
ดูตอนม ห้าครับ
ช่วงขึ้นมห้า
ก็มม สี่ก็คือเรียนเรียนไปก่อนเรียนเรียนเก็บเก็บเนื้อหาไป
ม สี่ เรียนเก็บนำไว้ก่อน
เก็บนำไว้ก่อนเอาให้เยอะๆอืม
อ่า แล้วพอม ห้า แทนที่คนอื่นเขาจะไปเตรียมตัวเริ่มเรียนเอนทรานซ์เริ่มเรียนอะไรแล้วเรียนไปเรื่อยๆไม่เอา
ใช่ไม่
เอาข้อสอบมาดูก่อนเลย
เอาข้อสอบมาดูก่อนว่ามันแนวไหนแล้วทำให้ถูกทางทำให้ถูกแนว
อ่า แล้วพอทำอย่างนี้เป็นไงบ้างเครียดไหมตอนอ่าน
ไม่เครียดเลยเพราะว่าเราค่อยๆทำไปค่อยๆเก็บไปอย่างเงี้ยมันจะไม่อ่านตอนท้ายแล้วเราจะไม่เครียดอืม
ไม่เครียดเลย แล้วก็ทุกเม็ดที่เก็บแม้ว่าไม่ต้องตะบี้ตะบันแต่ตรงประเด็นทั้งหมด
ตรงประเด็นและไม่เสียเวลา
ก็คือถ้าเกิดว่ารู้ทางให้ชัดเจนว่าเราอยากเป็นหมอแต่นี้รู้ตั้งแต่ม สี่
รู้เนี่ยม
รู้แต่เนิ่นๆหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเก็บวิชาที่ต้องใช้ไว้
ใช่
แล้วก็พอสักขึ้นม ห้า เราก็เอาข้อสอบปลายทางที่ต้องมาดูที่ต้องสอบที่ต้องเจอมันตอนม หกเนี่ย
ใช่
มาเจอมันก่อนเลย
เอามาดูก่อนว่ามันแนวไหนอืม
อืม แล้วพอรู้ว่าต้องเจอมันยังไงเราก็จะปรับวิธีในการเน้นในการเรียนได้ถูก
ก็เราก็เน้นให้ถูกทางเน้นให้ว่าเก้าวิชามันเน้นตรงนี้นะเราก็เน้นแค่ตรงนี้ไม่เสียเวลาอ่านหนังสือด้วยไม่ต้องอ่านเยอะด้วย
อืม อืม เยี่ยมมากเลยแล้วพอเลิกอ่านสองข้อผ่านไปพอข้อที่สามเนี่ยพอถึงเวลาที่เราต้องอ่านเราต้องอ่านให้มันถูกวิธีและสม่ำเสมอเนี่ยเราทำไงบ้าง
อ่านถูกวิธี ใช่อย่างแรกก็คือต้องมีวินัยแล้วก็มีกำลังใจครับ
แล้วความสม่ำเสมอกับการควบคุมจิตใจอ่ะสำหรับแจ๊บเนี่ยแจ๊บแจ๊บทำยังไงตลอดสามปีที่ผ่านมา
จริงๆแค่ถ้าเรามีกำลังใจเนี่ยเราก็จะทำได้สม่ำเสมอนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็สะสม
สะสมค่อยๆค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อย
น้องเน้นสะสมไม่เน้นตะบี้ตะบัน
ๆใช่ตะบี้ตะบันมันเครียดไง
เครียด แต่พอเข้าสู่วันที่เป็นวันสอบจริงๆเนี่ยเออพี่มีน้องหลายคนเลยนะเรียนดีน้องเตรียมอุดมเลยเกรดเฉลี่ยก็ดีแต่ไปพลาดในวันสอบเยอะมากเลยนะ
อืม
ของแจ๊บเป็นไงบ้างเครียดมั้ยวันสอบ
จริงๆวันสอบอะทุกคนก็ต้องเครียดครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนต้องเครียดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวมาพร้อมอะคะแนนเราก็ไม่ตกถ้าเราเครียด
อืม แปลว่าตอนเตรียมตัวเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวถึงขนาดที่ฝึกจับเวลา
ฝึกจับเวลาทำให้ทันเวลา
แล้วปีนี้เป็นไงข้อสอบพลิกโผไหม
ปีนี้ข้อสอบง่ายลง <laughs> ง่ายลงมากอืมน้องๆก็ไม่ต้องตกใจที่คะแนนเยอะขึ้นใช่
ง่ายลง อ๋อมันแปลตามข้อสอบไม่ได้แปลตามว่า
แปลตามข้อสอบ
ไม่ไม่ได้แปลตามว่าเขาเขาไปโพสต์กันในกระทู้ว่าปีนี้มีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกเยอะ
ไม่เกี่ยว
อยู่ในรุ่นม .หก รุ่นนี้บ้าไปแล้วเมื่อวานกระทู้นะไม่ใช่ฮะมันแปลตามข้อสอบ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
จริงๆถ้าสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นแค่การวัดฐานของเรากับเพื่อนที่อยู่ในรุ่นเดียวกัน
ใช่
นะไม่ได้แตกต่างไม่ได้ยากอะไรมากมายเมื่อเทียบกับปีก่อน
อืม
นะแจ๊บรู้สึกงั้นเลยใช่
รู้สึกอย่างนั้นครับ
ครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าอ่าตอนนี้เคล็ดลับในการเตรียมตัวเพื่อให้ได้ที่หนึ่งหมอนะหรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าน้องทำมันได้น้องก็น่าจะได้หมอแบบไม่ยากจนเกินไป
อืม
มีคือรู้อ่ารู้ปลายทางให้เร็ว
รู้ปลายทาง
ทำให้เน้นให้ถูก
เน้นให้ถูกทางแล้วก็
ถูก ถูกทางแล้วก็ทำให้
ทำให้ถูกทาง
สม่ำเสมอและถูกวิธี
ทำให้สม่ำเสมอ
เนี่ยพอเรารวบรวมสามข้อหลักตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าพี่ อยากให้แจ๊บรวบรวมเป็นคำโขดขึ้นมาเลยว่า
คำโค้ดใช่ไหมครับ
ปรัชญาในการใช้ชีวิตในการเดินมาตลอดสามปีที่สำเร็จเนียบๆแล้วก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปของแจ๊บคืออะไรครับ
อืม ทั้งสามปีเนี่ยอย่างเดียวที่ใช้ก็คือทำเหตุปล่อยวางผลครับ
เอออันนี้เป็น เป็นปรัชญาปราชญ์นะเพราะว่าที่แจ๊บพูดเนี่ยจริงๆมันก็คือหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวางความทุกข์
อืมครับ
คือดำเนินไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าไปอยาก เราแค่ทำของเราให้มันดีที่สุด นะซึ่งอันนี้ขอชื่นชมแทนน้องนะครับแล้วก็ชื่นชมแทน โรงเรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ สร้างน้องขึ้นมาให้เป็นคนมีคุณภาพแบบนี้นะครับก็
ครับ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้เคล็ดลับที่มันเป็นเนื้อเนื้อเน้นๆคั้นๆนะครับสำหรับน้องๆก็คือหาตัวตนให้เจอให้เร็ว ทำให้ถูกทางแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีโดยรวมทั้งหมดเรียกว่าให้ทำเหตุแล้วก็ปล่อยวางผลนะครับน้องก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่เครียดได้อย่างที่พี่แจ๊คทำได้
ครับ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอต้อนรับน้องสู่การเป็นหมอที่ทั้งเก่งทั้งดีและมีคุณภาพขอให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับแล้วก็ยินดีแทนแม่คุณพ่อแล้วก็โรงเรียนด้วยนะครั
ขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับน้องๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับที่พี่แจ๊บมาแชร์ให้นะครับสวัสดีครับ
อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าปลายทางเราคืออะไรอืมอย่างที่สองก็คือกำหนดทางให้ถูกและอย่างที่สามก็คือทำมันครับทั้งสามปีเนี่ยอย่างเดียวที่ใช้ก็คือทำเหตุปล่อยวางผลครับ